สวัสดีครับ นี่ก็อยู่กับช่องชาวเกียวเกี่ยวซิงครับ นี่ถ่ายดูอีสุครับ ก็คันนี้ผมถามเขามาครับ ก็เป็นหัวยาวครับ ยกหัวออกมาใส่หัวสั้นครับ หัวล็อกกี้ครับ เครื่อง ผมไม่รู้ว่ามันเป็นร้อยเจ็ดห้าหรือร้อยหกห้านะครับ เครื่องครับ ไม่รู้ครับ ก็ขายครับ อันนี้เห็นเขาว่ายังไม่แจ้งลงเล่มนะครับ ขายสองแสนเก้าครับ เป็นรถเผาเดียวครับ ก็เก็บสีครับ กระบะขึ้นรถเกี่ยวครับ นี่ครับ แต่กระบะสวยครับ กระบะ กระบะสวยครับ นี่ครับ นี่ครับ แบตใหม่ครับสองลูกครับ นี่เป็นเพลาเดียวนะครับ นี่ครับ ก็ คัสซีก็สวยอยู่นะครับ ราคาสองแสนเก้านะครับก็ขึ้นรถเกี่ยวครับนี่เป็นกระไดยาวครับกว้างเลยครับกระได เป็นกระบะพื้นเรียบนะครับ พื้นเรียบกระไดยาวนะครับ กระไดยาวหน้ากว้าง มาดูกันประมาณนี้นะครับ ผมก็มีความรู้ครับใครสนใจก็มาดูได้ครับ นะครับ นะครับ สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ